ไปดู ห้า ปียุคสวยุคลุงตู่ที่จะครบอายุวันที่ สิบ พฤษภาคมเนี่ยนะเป็นมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
ตอนนั้นโหวตคุณพลเอกประยุทธ์
เป็นนายก
เป็นนายกรอบปี หกสอง นะตอนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งปี
ครับ
หกสอง โหวตเลือกนายกนะครับขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยสวเป็นตั้งแต่กุมภาใช่ไหมหรือไง
ใช่ครับเป็นเป็นมาก่อนหน้านั้นครับ
นะ ครับและก็ ผลงานอีกอันหนึ่งก็คือสกัดคุณพิธา
ครับ <laughs> ใช่
โหวตสกัด
ฮะ
ไม่นั่งนายกและโหวตสนับสนุนคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับในปีหกหก
เป็นนายก ก็คือ ห้าปีโหวตนายกมาสองคนนะครับ
ก็โหวตสามอ่ะโหวตได้สอง
อ่าสามสามคนอ่าแล้วก็ตกไปคน
อ่ะอีกคนหนึ่งโหวตตก
ครับ
อ่ะที่มาของสวสองร้อยห้าสิบสวชุดปัจจุบันเนี่ยที่จะหมดอายุมาจากไหนครับ
อืม ครับ ครับได้รับการแต่งตั้งมาจากคสชนะครับตอนนั้นนะครับแล้วก็มีการโปรดเกล้าดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับก็คือสิบเอ็ดพฤษภาปีหกสองก็จะหมดวาระวันที่สิบพฤษภาอย่างที่พี่ช้างบอกที่จะถึงเนี่ยนะครับวาระห้าปีเป็นสวชุดแรกภายใต้รัฐธรรมนูญปีหกสิบหลังการรัฐประหารนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
มีสวหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนมาจากการคัดเลือกของคสช
อืม
นะอีกหกคนมาโดยตำแหน่งเป็นผบเหล่าทัพและผบตรนะครับแล้วก็สวห้าสิบคนมาจากการสรรหาในสิบกลุ่มอาชีพเนี่ยแบบคล้ายๆกับที่กำลังจะสรรหาเนี่ย
นะ อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็มี
แต่ไอ้นั้นเราเลือกเลือกกันเองแต่นี่สรรหาจิ้มโดยคสช
อ่า ฮะแต่นี่อ่า คสชใช่ครับ
เหมือนกัน
มีอำนาจร่วมเลือกนายกนะครับแล้วก็เร่งรัดการปฏิรูปประเทศและก็สรรหากรรมการองค์กรอิสระ
ครับ โอ้เนี่ยที่บอกว่านะอำนาจสวยุคคสชเนี่ยนะ
ครับ
ตั้งแต่เนี่ยทำให้เห็นไทม์ไลน์เลยนะครับ
ไทม์ไลน์ ครับ
มีพระราชการแต่งตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภานะครับ
ครับ
มีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
แรกนะครับ
ชุดแรกนะครับใน
ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยปียี่สิบสี่พฤษภาปีหกสอง
ยี่สิบสี่พฤษภาคมเพราะว่าต้องรอสสก่อน
ใช่ครับ
สสเข้ามาครบถึงจะประชุมรัฐสภาได้นะครับวันที่
ครับ ครับ
สิบ พฤษภาเนี่ยเป็นวันสิ้นสุดนะปีหกเจ็ดเนี่ยของสวสองร้อยห้าสิบคนสิ้นสุดอำนาจในการติด
ครับ ติดตามการปฏิรูปประเทศ
ติดตามการปฏิรูปประเทศด้วยและก็สิ้นสุดอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ ใช่ครับ
นะครับผ่านร่างกฎหมายไปทำไมอยู่ห้าปีผ่านร่างกฎหมายน้อยจัง
นะฮะสามสิบเจ็ดฉบับนะครับ
ห้าสิบเจ็ดฉบับทั้งหมดนะฮะ
ครับครับ
สวเห็นชอบตามสภายี่สิบเจ็ดฉบับ
แล้วก็ไปแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ
สิบฉบับ
ครับแล้วก็เห็นชอบจากกรรมาธิการสี่ฉบับอยู่ระหว่างการพิจารณาสองฉบับตีตกไปหนึ่งฉบับ
เห็นชอบ สี่ฉบับ อ่ะ เอ๊ะทำไมทำงานน้อยจังอ่ะ
ครับส่วนที่ตีตกทั้งหมดคือรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
นะตกหมดนะครับ
นะตกหมดนะฮักแค่กฎหมายแค่ห้าสิบสอง ห้าสิบสามฉบับคุ้มเงินเดือนไหมเนี่ย
น้อยมากนะฮะ
ในระยะเวลาห้าปีนี่นะแปลว่าปีละสิบฉบับเหรอ
น้อยมากนะเอาเขา เขาบอกว่าที่คุ้มเงินเดือนคือโหวตนายกฮะ
อ๋อโหวตนายกออกคุ้มแล้วใช่ไหมอ่าทีนี้ในการตรวจสอบรัฐบาลล่ะครับ
ครับอ่าบอกว่ามีการตั้งกระทู้ถามด้วยวาจาเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกระทู้นะครับรัฐบาลตอบห้าสิบเก้ากระทู้เหลือหนึ่งร้อยแปดกระทู้ที่ตกไป
อืม ครับ อืม อืม
กระทู้ถามเป็นหนังสือเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดกระทู้ครับตอบในที่ประชุมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกระทู้นะครับเป็นรัฐบาลตอบหนึ่งร้อยสิบห้ากระทู้ค้างตอบหกกระทู้ตกไปสี่สิบเก้ากระทู้ครับแล้วก็มีการตอบในราชกิจจานุเบกษาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกระทู้ครับ
ครับ อืม ครับ โอ้ครับก็ก็ อันนี้ทำหน้าที่ถามกระทู้นะแต่แต่เขาก็ไม่ใช่สสสสถามมากกว่าเยอะ
ครับ ถามมากกว่าเยอะใช่ครับ
ใช่ไหมครับตีตกองค์กรอิสระไปกี่คนนะ
อ่า อ่า
สี่คน
ที่เห็นชัดๆที่เป็นแบบดังๆเลยนะครับมีสี่คนก็คือคุณรัชนันท์ธนานันท์
ครับ ครับ อ่า
ประธานศาลปกครองสูงสุดนะครับคุณวิษณุวรัญยูประธานศาลปกครองสูงสุดนี่สองคนเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็พลตำรวจเอกทิติแสงสว่างบิ๊กเจ้าอันนี้เรื่องปปชที่ถูกตีตกไปแล้วก็คุณสถาพรวิสาพรหม
บิ๊กเจ้า ครับ แปลว่ามีสององค์กรที่
ปปชเหมือนกัน
สกัดตกนะฮะก็คือเรื่องของศาลปกครองสูงสุดกับปปช
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะสวครบวาระปฏิบัติหน้าที่ต่อได้หรือไม่
ครับ
นะครับ
โดยสามหน้าที่หลักของของสวเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ไปต่อได้นะครับเช่นพิจารณาและกลั่นกรองกฎหมายอันนี้อันนี้ได้เลยกลั่นกรองพระราชบัญญัติอนุมัติพระราชกำหนดเนี่ยนะฮะยังยังอยู่ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินนะฮะเรื่องตั้งกระทู้ถามเปิดอภิปรายทั่วไปยังทำได้
อืม ครับ อ่า อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ตั้งกรรมาธิการยังทำได้
ครับ
ก็ซึ่งก็อย่างที่พี่ช้างบอกว่าน่าจะยื้อกันไปอีกยาวนะเพราะว่ายังมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญกันอยู่นะ
ใช่ กรรมการสามัญและก็ยังเลือกองค์กรอิสระไปดูอำนาจสวชุดเก่าชุดใหม่แตกต่างกันไงจะได้เข้าใจง่ายๆนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็มีอันเดียวที่ทำไม่ได้คือเลือกนายก
ใช่ครับอืม
ก็ถือว่าสิ้นสุดตามบทเฉพาะกาลแต่อย่างอื่นตั้งองค์กรอิสระติดตามการปฏิรูปประเทศให้ความเห็นชอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญและกฎหมายขอเปิดอภิปราย
ครับ
รัฐมนตรีโดย
รัฐมนตรีโดยไม่ลงมติ
โดยไม่ลงมติทั่วไปนะหนึ่งห้าหนึ่งทำได้หมดแปลว่าถึงแม้จะรักษาการยื่นอภิปรายยื่นหนึ่งห้า
ยังทำได้หมดทำได้หมดใช่ครับ
หนึ่งห้าสามได้ใช่ไหม
ครับได้ครับ
ได้อยู่นะครับ
อืม
ทีนี้นี่นะครับมาดูสภาสูงเนี่ยนะครับ จุดเปลี่ยนสองอำนาจยังไงครับ
ครับก็คืออ่า สภาสูงเนี่ยจากสวลายพรางก็คือหมายความว่าเลือกโดยทหารหรือคสชเนี่ยเปลี่ยนสู่สวกลุ่มอาชีพ
ครับ ครับ อ่า
นะเป็นการจุดที่เปลี่ยนเกมได้อย่างหนึ่ง
ครับ
ดุลอำนาจสภาสูงเปลี่ยนเกม
อ่า
จากนิติบัญญัติกับบริหารแล้วก็องค์กรอิสระเป็นหมากตัวใหม่
อืม หมากตัวใหม่ทำไมองค์กรอิสระสำคัญ
ครับ
ตอนนี้เราเรียนรัฐศาสตร์พี่ก๊อฟเรียนรัฐศาสตร์ผมเรียนรัฐศาสตร์ท่านผู้ชมเรียนรัฐศาสตร์จะบอกว่าอำนาจ
ครับ
อธิปไตยเนี่ยผ่าน ตัวแทนสามองค์กร
ครับ
นะอำนาจอธิปไตยแบ่งแยกเป็นอำนาจบริหาร
ครับ
นิติบัญญัติตุลาการ
ตุลาการครับ
ตอนนี้เราเรียนใหม่ฮะอำนาจ อธิปไตยอำนาจประชาประชาธิปไตยเนี่ยต้องสี่
ครับ
ต้องหนึ่งนิติ นิติบัญญัติบริหารตุลาการองค์กรอิสระ
องค์กรอิสระ แล้วมีอำนาจเหมือนจะแรงสุดด้วยนะฮะแรงสุดด้วย
ครับ ใช่ดู
ส่งผลสะเทือนทางการเมืองมากครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อ ทางสว ไม่ว่าชุดเก่าชุดใหม่นะจะมีอำนาจในการสรรหาแต่งตั้งถอดถอนองค์กรอิสระถึงสำคัญ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะเพราะว่าสวเนี่ยเป็นแค่ ปัจจุบันเนี่ยตั้งคำถามกับฝ่ายนิติบัญญัติได้แต่ไล่เขาออกไม่ได้
ครับ อืม
นะครับแต่สวเนี่ยนะครับ สามารถที่จะไปแต่งตั้งและถอดถอนอำนาจที่สี่
อืม
คือองค์กรอิสระได้
ได้ใช่ครับ
ถึงสำคัญใช่ไหม
ใช่ครับถึงสำคัญ
นะ ไปดูดุลอำนาจสภาสูงที่เปลี่ยน
ครับ
นิติบัญญัติและบริหารนะครับ
ครับก็คือเรื่องของอ่ากฎหมายเนี่ยยังจะจะคล้ายๆเดิมแต่ว่า
ครับ
อันที่เขามีการจับตามองกันมากเนี่ยเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญมันเดินหน้าใช่ไหมครับ
เรื่องรัฐธรรมนูญ ครับ
ก็หกสิบเจ็ดเสียงยังเดดล็อกอยู่
คือยังเป็นหนึ่งในสาม
นะครับ ยังเป็นหนึ่งในสามอยู่
หนึ่งในสามที่บอกว่าถ้าหนึ่งในสามคือประมาณหกสิบเจ็ดเสียงเนี่ยของชุดใหม่
นะฮะ ครับ ครับ
ที่ได้สองร้อยคนเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เห็นด้วยแปลว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตกไป
ครับ ก็ตกไปเหมือนเดิมครับ
ตกไปนะแต่อาจจะง่ายกว่าสวสายลายพรางหน่อย
ครับ
นะเพราะว่ามีอิสระมากกว่า
ครับของเดิมเนี่ยต้องแปดสิบสี่เสียงถ้ายังจำกันได้นะครับแล้วไม่เคยผ่านเลยนะครับ
นะครับ ไปใช่ครับ ไม่เคยผ่าน
ทุกร่างนะครับ
ผ่านผ่านอยู่ร่างหนึ่ง
ครับอ๋อผ่านร่างหนึ่งใช่ใช่อ่าที่ที่ร่างของประชาธิปัตย์เสนอครับอืม
ผ่านร่างหนึ่ง ที่ประชาธิปัตย์แก้ไขนะ นะครับนั่นก็คือการนับเสียงห้าร้อยกับร้อยอะนะครับ
ครับใช่ครับ
นั่นนะ
อ่าแล้วก็มีอำนาจตรวจสอบฝ่ายบริหารก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็อำนาจในความเห็นชอบบุคคล
ก็ สุด อืม นะ
องค์กรอิสระเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่องค์กรอิสระที่เรารู้จักกันดีคือศาลรัฐธรรมนูญกกตปปชเท่านั้นนะครับ
ครับ มันมีหลายเรื่องเลย
มันยังเป็น ผู้บริหารระดับสูงหน่วยงานรัฐอื่นเช่นอัยการสูงสุดด้วย
อ่า
ศาลปกครองสูงสุดเงี้ยอ่า
กสทช กสทชด้วยนะครับและผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา
ใช่ครับอ่า ครับ
นะครับทั้งหมดเลย
จริงๆกับทุกองค์กรนะครับอืม
อ่า ก็ต้องบอกว่าหลายองค์กรนะครับ
ครับ